ท่านผู้ชมครับ ค่ำคืนนี้นะครับกับสวนมาราทาอำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่านนะครับ และก็กับช่องมาราทา Channel ในช่อง YouTube นะครับ คืนนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมเรื่องของการ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า breed นั่นแหละนะครับ คือการผสมพันธุ์ ทุเรียนนะครับอดอกทุเรียน <laughs> การปัดดอกนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูซิว่าวิธีการในการผสมพันธุ์เพื่อให้ทุเรียนเนี่ย มีโอกาสที่เกสรตัวผู้กับกับเกสรตัวเมียเนี่ยคือมีโอกาสผสมพันธุ์กันนะครับ ก็เป็นเรื่องของการที่พยายามที่จะป้าย หรือปัดนะครับ เอาเกสรตัวผู้ไปชนกับเกสรตัวเมียเพื่อให้เกิดการผสมพันธุ์ที่สมบูรณ์ นะครับ ลูกจะได้สมบูรณ์โตดีนะครับ จริงๆค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่สาม นะครับ เพียงแต่ว่า ก็เพิ่งจะมีโอกาสได้มาถ่ายทำเพื่อที่จะให้ทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมในช่อง YouTube ของ MARATA Channel นะครับ เราเคยติดตามกันมาเป็นระยะระยะนะครับ ตั้งแต่ที่ พ่นสารแพคโคนะครับ รวมถึงการคว้านท้องกิ่ง รวมถึงการให้น้ำการแต่งดอก แล้ววันนี้พอดีมีดอกบานนะครับ จริงๆบานมาสัก สี่ห้า วันละ นะครับ เพียงแต่ว่าเริ่มปัดมาได้สามวัน วันนี้เป็นคืนที่สาม นะครับ ความชื้นก็มีส่วนนะครับ เมื่อวานเช็คความชื้นได้เจ็ดสิบห้าเมื่อวานซืนเจ็ดสิบ ตอนทุ่มกว่าดอกยังไม่บานเต็มที่นะครับ ต้องมาตอนสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มนะครับ ดอกถึงจะบานเต็มที่นะครับ เขาบอกว่าให้น้ำน้อย ดอกบานช้านะครับ แล้วก็ให้น้ำมากดอกเนี่ยเตรียมบานตั้งแต่บ่ายสี่โมงละ นะครับ อันนี้ถามผู้รู้มานะครับ แล้วก็สังเกตจากตรงนี้ด้วยก็เป็นจริงอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าการผสมพันธุ์หรือการปัดดอกเนี่ย พรุ่งนี้เช้าสักเก้าโมงสิบโมงนะครับสำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งออกปีแรกลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเก้าโมงสิบโมงกีบดอกยังอยู่นะครับ หมายความว่าอยู่สักเกินครึ่ง แสดงว่าการผสมพันธุ์เนี่ย มีโอกาสผสมพันธุ์ได้ดีติดดีนะครับ แต่ว่าปัดไปด้วยล่วงไปด้วยพรุ่งนี้เช้าแปดโมงครึ่งเก้าโมงมาดู เหลือแต่หางแย้ไม่มีกีบดอกติดอยู่เลยอันนั้นโอกาสในการผสมพันธุ์ที่สมบูรณ์ก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเพราะว่าสวนมาราทาตรงนี้นะครับ เราดูแลดอกทุเรียนมาแล้วตรงนี้เข้าปีที่ห้านะครับ จากการเก็บสถิติจากการ สังเกตนะครับ จากการถามผู้รู้ดู YouTube บ้างอะไรครับ มีหลายสวนที่ทำให้เราได้เห็นในเรื่องของการปัดดอก แต่ว่า ก็เราก็ทำเองด้วยนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่เราจะสังเกตได้แล้วก็นำมาบอกกล่าวกัน เดี๋ยวผมพาไปดูการปัดดอกการผสมพันธุ์ทุเรียนในยามค่ำคืนนี้ แล้วก็แน่นอนครับอุปกรณ์ครับ เสียพงษ์ จำได้ไหมครับคนนี้ที่นับหนึ่งสองสามลูกแรกปีที่แล้ว <laughs> รู้สึกว่าจะลง TikTok ด้วย <laughs> <laughs> นี่อุปกรณ์นะครับ ลองดูนะครับสำหรับสวนที่ออกครั้งแรกนะครับ ก็ไม้กวาดของเรานี่แหละนะครับทางเหนือเขาเรียกกง ทางภาคกลางผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร รู้ไหม กงกันแหละเนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันที่เขาเอาไปทำไม้กวาดนะครับ ก็จะทำเป็นให้มันอ่อนนิดนึงนะครับปลายอ่อนๆหน่อยนึง นะครับอันนี้คือสูงยาวเนี่ยที่ผมทำไว้หลายขนาดเนี่ยเนื่องจากว่า ความสูงของต้นทุเรียนนะครับบางครั้งก็อาจจะมีดอกที่อยู่สูง นะครับซึ่งก็ต้องใช้ เราก็ไม่อยากจะปีนป่ายนะครับเราก็ใช้เนี่ย ยาวๆหน่อยนึงนะครับแล้วแต่ขนาดนะครับ ใช้กงอย่างนี้แหละไม้กวาดนี่แหละนะครับตัดให้มันสวยๆหน่อยนะครับ ก็ทำให้มันอ่อนๆเวลาปัดดอกแล้ว เกสรตัวเมียจะได้ไม่หัก นะครับถ้าหักแล้วก็ในเรื่องของการผสมพันธุ์ซึ่งใช้เวลาอย่างน้อย อย่างเร็วสามชั่วโมงนะครับในการที่จะผสมพันธุ์สมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาวันสองวันในการที่จะ การผสมพันธุ์จะถึงจะเดินไปถึง รังไข่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้หักนะครับ อ่ะนี่คืออุปกรณ์นะครับเล็ก จะเล็กจะน้อยก็แล้วแต่ขนาดนะครับอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับของผมพอดีว่ามันมีทั้งกิ่งล่างกิ่งบน ล่างมากก็อาจจะคุกเข่าปัดก็ได้ <laughs> นะครับ ก็ อ้อนวอนเจ้าที่ไปด้วยนะ <laughs> คุกเข่าปัดอย่างเงี้ยนะครับอ้าวสมบูรณ์นะสมบูรณ์นะผสมพันธุ์กันดีๆเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องของการปัดดอกทุเรียนในค่ำคืนนี้นะครับว่าผสมพันธุ์จะเป็นอย่างไรวิธีการนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะพามาดูต้นเล็กก่อน จริงๆมันออกเป็นปีที่สองปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้เอาไว้ เพราะว่าดูมันเล็กเกินไปปีนี้ไหนๆมันก็อยากออกอีกแล้วก็เลยให้มันหัดออกลูกติดลูกเลี้ยงลูกดู นะครับต้นนี้เล็กแต่ ไม่เล็ก <laughs> อย่างที่ว่าดอกเยอะมากแล้วครับท่านผู้ชม อ่าตรงนี้นะครับ อ่าโอเค ครับท่านผู้ชมครับวิธีการในการปัดดอกหรือผสมพันธุ์ทุเรียนในยามค่ำคืนนะครับเขาบอกว่าเกสรตัวผู้เนี่ยพร้อมละ หกหกหกโมงหกโมงเย็นนะ หกนาฬิกานะครับหกโมงเย็นแต่เกสรตัวเมียเนี่ย จะพร้อมตอนหนึ่งทุ่ม ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ความชื้นอุณหภูมิ ผม ให้ดูก็ได้ สละหนึ่งดอกอ่าตรงนี้นะครับ นี่คือ ดอกที่บานเต็มที่เสร็จแล้วที่เห็นเยอะๆเนี่ย คือเกสรตัวผู้ นะผมดึงให้ดู นี่นะครับเกสรตัวผู้ทั้งนั้นเลย นะครับอันนี้อ่า จะเหลืออยู่อันเดียวเห็นไหมครับ นี่คือเกสรตัวเมีย อ่าทีนี้ อ่าบางท่านก็บอกว่า ดอกทุเรียนจะไม่ผสมจากเกสรตัวผู้กับตัวเมียในดอกเดียวกัน เราก็เลยต้องใช้วิธี ปัดเกสรตัวผู้เนี่ย จากดอกอื่นเพื่อให้ไปโดนกับอีกดอกนึง นะครับจริงๆแล้วก็คืออย่างเงี้ยบางคนผ่าดอกปัดดอกก็ทำอย่างนี้ นะครับแค่อย่างนี้งี้ก็ติดละ นะครับแต่ว่าเราจะใช้ไม้กวาดในการที่จะ ปัดเกสรตัวผู้จากดอกอื่นเพื่อให้ไปโดนตัวเมียเนี่ย อีกดอกหนึ่งถึงจะมีการผสมพันธุ์ที่สมบูรณ์ บางท่านบอกว่าทุเรียนจะไม่มีการผสมกันระหว่างตัวผู้กับตัวเมียในดอกเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ลงตัวในเรื่องของการปัดดอก นะครับอ่ามาดูวิธีตัดดอกปัดดอกนะครับ อันนี้คือไม้กวาด เราก็จะปาดไปปาดมาอย่างนี้แหละนะครับ เพื่อให้เกสรตัวผู้เนี่ยติดตาม ไม้กวาดนะครับแล้วก็ไปโดนใส่เกสรตัวเมียของดอกอื่น อ่าปัดอย่างนี้ นะครับโอ้โหต้นนี้ เล็ก จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ อย่างนี้ก็คงจะต้อง นั่งคุกเข่าตัดกันละครับ อ่าอย่างนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ละทีนี้ ถ้าให้ดีที่สุด จะต้องมีน้ำตาล หยดลงมานะครับซึ่งหยดลงมาจากตัวเมียนี่แหละ นะครับเราปัดอย่างเงี้ยปกติ อุณหภูมิพอดีความชื้นพอดีก็จะมีน้ำหยดลงมาแต่ตอนนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับท่านผู้ชม อ่าอันนี้คือวิธีการปัดดอกเดี๋ยวเราไปดูอีกสักต้นสองต้นเพราะว่าบางครั้งถ้าอยู่ที่สูงๆเนี่ยเราทำอย่างไร นะครับอ่ะไปดูต้นอื่นหน่อยนึงนะครับ ต้นนี้ผมปัดมาแล้วสองสามคืนนะครับเป็นหางแย้ละ ต้นนี้เป็นพันกระดุมเมื่อกี้เป็นหมอนทองนะครับ ก็จะมี คือกระดุมเนี่ยความชื้นสูงเขาจะบานเร็ว กว่าหมอนทองนะครับ เมื่อวานซืนความชื้นที่เจ็ดสิบ สิบเก้าองศา หมอนเอ่อกระดุมเนี่ยบานเต็มที่แล้วแต่หมอนทองเนี่ยยังเป็นกีบสีขาวอยู่เลย ยังไม่บานออกเต็มที่นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับกระบงกระดุมอันนี้เขาเรียกว่า ดอก รุ่นหัวกำไลนะครับ ถ้าก้นสีทองทองก็จะเรียกว่าหัวกำไลละ เดี๋ยวเขาจะปริออกเสร็จแล้วตอนเช้าตอนกลางวันจะปริออก กลางคืนก็คือเราก็เห็นละว่าคืนนี้บานแน่ ก็เตรียมตัวปัดออกนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดุม ก็มันอาจจะมีหลาย ช่อนะครับอันนี้ก็เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับมันปริละ คือชุดนี้แหละพรุ่งนี้จะบาน นะครับแล้วก็หนึ่งพวงเนี่ยมันจะค่อยๆบานไม่พร้อมกันนะครับอาจจะมีดอกนี้ก็บานก่อน อันนี้ก็ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ปิใช่ไหมครับ นะครับแต่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหัวกำไลนะครับ มะเขือพวงรุ่นหัวกำไล <laughs> ซึ่งวิธีการในเรื่องของการให้น้ำเนี่ยท่านผู้ชมครับเสริมอีกนิดนึง ถ้าสมมติว่าตั้งแต่หัวกำไลอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นมะเขือพวงใหญ่ที่ใกล้หัวกำไลหรือเอาหัวกำไลดีกว่าเราจะเริ่มถอยน้ำแล้วนะครับจากลด ลดอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ นาที เราก็จะเหลือสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือห้านาทีพอนะครับเพื่อให้ดอกเนี่ย มันบีบเข้าหากันได้นะครับไม่กางออกถ้ากางออกมันแข็งแล้วก็จะหัก นะครับแล้วเวลาบานมันบานไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการให้น้ำก็เป็นส่วนสำคัญก่อนที่จะปัดดอกก่อนที่จะดอกจะบานนะครับตั้งแต่หัวกำไลถอยน้ำเหลือสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสัก ก่อนที่ดอกจะบานเนี่ยสัก สัปดาห์หนึ่งหรือหรือห้าวันก็ได้นะครับแล้วแต่ สภาพแวดล้อมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องการให้น้ำก่อนที่ดอกจะบานด้วยนะครับสำคัญครับ ก็ปัดเหมือนเดิมนี่แหละ <laughs> อันนี้ก็อาจจะไม่สูงอ่ะดูมีที่สูงไหม สูงขึ้นมาหน่อยนึงอันนี้ก็ถือว่าไม่สูงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูที่มันสูงสูง อ่าผมก็เคยปัด ที่สูงก็สนุกดีอ่าต้องปีนป่ายหน่อยนึงก็คืนนะครับ อ่ะไปดูอีกต้นหนึ่ง ครับท่านผู้ชมครับถ้ามันสูงก็ใช้ไม้ที่ยาวขึ้นนะนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็จะปาดไปก็เหมือนปัดเมื่อกี้แหละเพียงแต่ว่าใช้ ไม้ที่คันที่ยาวขึ้นนะก็แค่ ปาดเคลียร์มาแค่อย่างนี้พอนะครับ จุดเริ่มต้นของการปัดนะครับเราพยายามให้ไอ้ไม้กวาดเนี่ย ทุกคันนั้นนะครับปาดไปให้มันมีตัวผู้นะครับติดที่ไม้กวาดด้วย เผื่อว่าเราไป ปัด ดอกอื่นๆเนี่ยนะครับมันก็จะได้มีตัวผู้ไป ผสมอ้าวน้ำหยดละโอ้โห หวานเจี๊ยบเลย แสดงว่า มันมีความพร้อมที่สุดแล้วนะครับ เสี่ยพงษ์ตอนนี้กี่โมงนะ สามทุ่มตรง ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เราก็ค่อยสังเกตไปนะครับทุ่มครึ่งเป็นยังไงสองทุ่มครึ่งเป็นยังไงสามทุ่มเป็นยังไงความพร้อมในการ ที่จะผสมพันธุ์นะครับนั่นหมายความว่าเวลาปัดไปเนี่ยจะต้องมีน้ำ ซึ่งต้องไม่ใสมากนะครับถ้าใสมากแสดงว่ามีโอกาสติดน้อยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องมีความ เหนียวหนืดนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เกสรตัวผู้ไปติดแล้วก็ พอดีกับการที่จะไปติดกับไอ้ เกสรตัวเมียน่ะนะครับ ตรงนี้เห็นไหมอีกคนละด้านไหม เห็นไหมน้องตั้นอ่าเห็นนะ นะครับเห็นไหมครับ หยิบดอกก็อาจจะร่วงไปด้วย จริงๆต้องเห็นน้ำนะครับน้ำหวานที่มันหยดลงมาด้วย ก็ถือว่าโอเคอ่ะไปดูอีกต้นหนึ่ง